ถือว่า โล่งใจขึ้นเยอะครับ รถแมคโครมาสองคันแล้วเฮ็ดงานทัน แล้วก็ได้หมองสต็อกหินใหม่ โอ้ โล่งใจครับ สวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้าน YouTube และกระทั่งเพจครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนบอกคนจ๋าครับพี่น้องทักทายแล้วกะรายงานตัวอย่างเช่นเดิมครับ วันนี้มาอยู่สองคันเลย ย้ายกลับมาแล้วสำหรับอาจารย์ค่ำครับ แหมอาจารย์แหลงอาจารย์ค่ำ ลูกลังนะครับ ลูกลัง ทำการกองมืออื่นรถดำเตรียมพร้อมนะครับรถดำเตรียมพร้อมมาเลยบ่ยานบ่ยานนั่นว่ามืออื่น หมายมาก <laughs> ว่างานอยู่ผู้เดียวครับจะตาย รถดำมาหลายๆวันนี่คัดแม่ลังบ่ออกครับ ก็เลย ปวดหัวเลยเออ ปวดหัวที่ที่ ตักหินใส่รถรถกระทาหลายเฮ็ดหยังบ่ออกแค่หินอยู่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก <laughs> โอ้ย ก็เลยเป็น นายงอยู่วันนี้อาจารย์ใหญ่มาฮอดครับ อาจารย์ใหญ่เดินทางมาฮอดเมื่อเช้า อาจารย์ใหญ่มาฮอดแล้วก็ ยิ้มครับมีความ มีรอยยิ้ม อาจารย์มากองหินให้นี่กองไว้จังซี่รถดำมาเลย บ่ต้องไปบืนเข้าไป ในลึกๆครับ แล่นมาติดทาง ใส่ใส่ถอยถอยถอยใส่ถอยใส่นี่คือยังสิ ง่ายขึ้นครับ เอาฝากถึงทีมงานรถดำครับมื้ออื่น เจอกันที่เดิมครับ ที่หมองมันยากๆกันละ เรียกกะเส ใครก็เก่าอยู่ดอกขึ้นว่าครับ กันนี่ก็สิได้ประหยัดน้ำมันลง อาจารย์ผมเป็นเป็นคน ดึงหินให้ จังสี่นี่แม่ เออพอได้ยิ้มเนี่ย ยิ้มออก หลังจากนาบูดครับ <laughs> หลังจากนาบูดเมื่อวานนี่ รถดำถอดหัวแลนเบิดครับ ระยะทางไปกลับสี่สิบกิโลปุ้ยไก่ฮะเอาเรือให้ ไก่คักไก่แน่ครับ ก็เข้าใจรถดำไม่ดอกครับให้ไปเที่ยวละสามร้อยห้าสิบ บ่เหลือว่าซั่นคือราคาน้ำมันหักแล้วเหลือพุ่นละเจ็ดร้อยเอา มันบ่เหลือก็ เดี๋ยว มื้ออื่นนะครับ ผมก็แก้ปัญหาให้สุดๆเลยล่ะไปเรียนหาหม่องสต็อกใหม่ ระยะทางย่นลงมาอีกสิบกว่ากิโล ไปกลับกับย่นลงมาอีกสิบห้ากิโล ก็ถือว่า โอ้ยอันใหม่นี่ <laughs> มาตอมดังตอมตาอยู่ ถือว่าดีขึ้นหลายครับ สิบห้า กิโล อ่าไปกลับน่าจะอยู่มาจาก ยี่สิบห้ากิโลครับมื้ออื่น ยี่สิบห้ากิโลนี่ ระยะทางเท่านี้นะครับเที่ยวละ รถดำเฮาเที่ยวละสามร้อยนะครับ ถือว่าพอไปพอมาบ่ บ่ได้มกเม็ดบ่ได้หยังเลยนะครับให้กันแบบ ไปได้มาได้รถดำกะ นี่ราคานี่ แมคโครก็อยู่ได้นะครับรถดำผมคิดว่า น่าสิอยู่ได้คือกัน เดี๋ยวละสามร้อยนะครับ เอาสู้กันไป ทีมงาน จ้ะ จานแหลงผมยิ้มออกละ ยิ้มออกแล้วยิ้มออกแล้ว หลังจากยิ้มบ่ออกก็ว่านี่กินข้าวก็เครียด เพราะว่าแต่จานแหลงแหละผมก็เครียดครับ เครียดย้อนว่า ตักดินบ่ได้ตามเป้าครับ ตักดินเมื่อวานได้ตักหินได้สี่สิบ สี่สิบห้าเที่ยวโอ้ย คือมันเมื่อยซะเนาะวะ สี่สิบห้าเที่ยว ผมได้ไปกองมองไม่แล้วใกล้ก็เก่า ยิ้มออกเนี่ยตักได้หมดเลยจัก ร้อยสองร้อยร้อยสองร้อยนี่ยังพอได้ยิ้มนะครับ เบิ่งอาจารย์มัน อาจารย์มาแล้วลูกน้องก็ยิ้มออก จังสี่ในแม่เพิ่นว่ามื้ออื่นบ่ย้านเพิ่นว่าเออก็จังซั่นล่ะ ก็สิมีอาจารย์บ่เนาะก็สิมีระดับอาจารย์กับลูกระดับลูกศิษย์บ่ ลงมาหยังเงิน <laughs> มาตัดมองอย่างของยืน ตักตรงนี้มื้อนี้ฮอดตอนนี้ฮอดมื้อแลงก็บ่เบิดนี่กองนี่ ท่านบึบบับบึบบับไปสิอุ่นใจแน่ครับ เมื่อวานเนี่ยโอ้ใจสิขาดจักผมเฮ็ดจังได ลงงานใหม่คิดนำบ่ทัน รถดำก็มาเล็ง หินก็ก้อนใหญ่ <laughs> อันนี้สองขั้นครับมาโหลดซ้ำเศร้าเออดำเศร้าขั้นนี่บ่ตื่นครับ ฮารามาระยะซ้ำนี่ มาอื่นเจอกันครับตักบริยุทธ์แท้ เอามีแห้งใจครับ แก้ปัญหาได้ก็มีแห้งใจอยู่ <laughs> เอาตักกองไว้กองไว้ กองไว้ดีๆ เอาพร้อมตักอะ
มันงานมันอยู่ใส่กัน คล่องรถ
อะไรก็
บ้านมันเลือกหามาสั่นเมื่อนะ มันงานมันอยู่คล่องกันนะคล่องรถพอดี
บ่มันงามอยู่บ่เอาขั้นใหญ่มาก็เหยียบออกเอาน่ะ ไอ้มันแตกมันแตกอยู่
อยากที่จะคนเดียว
กันคันขึ้นจังซี่มันก็งามไม่ได้ล่ะ
การต้องคอยไป
เออกันกองไว้จังซี่มันก็งามอยู่ แต่ มันไกลอยู่แต่ว่าเหมือนจังอันกันมือมองอันนี้ ออกได้ปะล่ะ เอา พอแต่ว่าได้มองใกล้กับทีมงานก็เพิ่มครับ เพิ่มขึ้นมาอีกถือว่า ดีใจไปจังหน่อย นี่อาจารย์เพิ่นเอาไปกองไว้ นั่งรถจบ <laughs> แม่นบ่ครับโอ้ คุยครับคุยกับเจ้าของแปลงครับคุยกับเจ้าของหน้า เอื้อยคนสวยเพิ่นมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้อง เยี่ยมยามถามข่าวว่ารถจกมาแต่ไสมาลักเอาหินหน้าข่อยเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้มาลักเอาหินเพิ่นว่าเออ ได้หินเพิ่นไปใส่ทางนะครับขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆนะครับขอบคุณเอื้อยเพิ่นหลายๆที่เพิ่น อ่าไปความอนุเคราะห์ทีมงานเฮานะครับ ก็เหมือนเดิมพี่น้องฝากทีมงานหจกเกียรติเจริญทรัพย์การโยธานะครับ ไปใส่บริการทีมงานอื่นบ่พอใจอย่าลืมทีมงานเฮานะครับโทรหาใจหนุ่มทรนะครับใจหนุ่มทรที่เก่าละเบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดหกสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งครับศูนย์แปดหกสามเก้าสองหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิปในช่อง YouTube แล้วก็เพจนะครับเจอกันคือเก่าเบิร์ดสมือสเวนพี่น้องคลิปนี้อำลาพระจากพี่น้องคือเก่าครับเจอกันคลิปต่อไปโชคดีไม่ใช่อำลาพระจากครับไปแล้วครับสวัสดีครับ